เอานะครับยินดีต้อนรับกันอีกครั้งหนึ่งนะใน Nyanta Channel นะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม Honkai Impact สาม นะครับนะซึ่งตอนนี้เราจะมี สอง อีเวนต์กันด้วยกันนะฮะซึ่งนั่นคือมีอีเวนต์เก่านะซึ่งนั่นคงคือผมยังทำไม่เรียบร้อยนะ แต่ผมได้สะสมเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนหน้านั้น ซึ่งก็คือ เป็นวันวาเลนไทน์เนาะเห็นมันมีอีเวนต์วันวาเลนไทน์มาอ่าแล้วคราวนี้ สำหรับคนที่แบบว่า พอดีมันก็มีให้ได้เท่านี้แหละดอกไม้แต่คราวนี้คุณจะเลือกสติ๊กมากหรือคุณจะเลือกพวกนี้แต่สำหรับผมคือไม่ต้องพูดถึงคือผมจะเอา ซี จี มันนะครับเนื่องจากว่าผมจะ ต้องการมันเอาล่ะเริ่มจาก ของที่ผมยังไม่เคยเก็บมาก่อนแล้วกันของฮิเมโกะนะฮะ อ่า ต่อไปก็ของเทเลซ่า ต่อไปก็เป็นของพวกนี้ วอดก้าเกิลต่อไปเป็นของจากเซเล อ่าคราวนี้ผมก็จะเหลือขี้เนาะ คราวนี้ผมก็จะซื้ออะไรดีเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงอ่า นี่ดีผมจะลองอันนี้นิดนึงแล้วกัน อ่า สักอันนึง ไปดูนิดนึงพอดีหลังจากที่ผมซื้อของแล้วผลิตสักอันนึงดูที่จะเป็นยังไง แต่ก็ไม่มีอะไรแล้วอ่ะมันหมดแล้วอ่ะ ให้ผมซื้ออีกก็ดูกระไรอยู่ด้วยก็เท่านี้แหละ ว่าถ้ามีขั้นสูงสุดแล้วมันไม่มีอย่างอื่นแล้วดอกกุหลาบก็ให้มาแค่นี้ ไปเราไปดูกันเลย ซี จี แค่ครั้งเดียว เอาจาก เซเลปิดตอนสุดท้ายแล้วกัน ของขวัญจาก ฮิมิโกะ ไม่หรอกมันเป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้ว ที่ที่คนเยอะแบบนั้นฉันไม่ค่อยถนัดนะ เธอเองก็ไม่ได้ออกไปไหนหรอฮิมิโกะ ถ้าเหงาแล้วก็ฉันจะอยู่กับเธอทุกคนไฮปีเลียนไฮเปอร์เลียนจะคอยอยู่เคียงข้างเธอ นี่มันช็อกโกแลต สวยจังเลยกลิ่นนี่ช็อกโกแลตไวน์เหรอ รสชาติจากการผสมผสานระหว่างช็อกโกแลตและไวน์ช่างอร่อยจริงๆ ค่ะแค่รู้สึกร้อนๆน่ะเธอไม่ร้อนเหรอ ขอบคุณนะฮิมิโกะ แต่ว่า แก้วเหล้ากระทบกันเบาๆ ของเหลวสีเหลืองอำพันในแก้วกระเพื่อมไปมา ความหวานละลายในปากกลายเป็นความเมาแบบกลุ่มๆ ว้าว โอเค จบไป อ้าว ไม่หมดนี่ อ้าว ดีเลย โอ้ ของขวัญ อืม สุดยอด เอาละ ต่อไปเป็นของจากเทเรซ่า คนที่เดินเข้าไปเมื่อกี้คืออาจารย์ใหญ่ใช่ไหม พอดีเลย ฉันมีเอกสารที่ต้องให้เธอตรวจสอบหน่อย เฮ้ย อาจารย์ใหญ่ นี่เป็นรายงานประจำไตรมาสเตอร์ ไตรมาสของโรงเรียน เอสติเฟย่า ฉันมีคำถามนิดหน่อยในส่วนของ อ่ะ ขอโทษนะ อาจารย์ใหญ่กำลังยุ่งอยู่เหรอ แล้วกล่องนั่นดูท่าทางจะหนักนะ ให้ฉันช่วยถือไหม อาจารย์ใหญ่เหงื่อแตกพลั่กซะขนาดนี้ ให้ฉันช่วยดีกว่านะ แค่จะช่วยยกของแค่นี้ อย่ามัวแต่เกรงใจเลย พอพูดจบเทเรซ่าก็วางกล่องกระดาษขนาดใหญ่ลงบนพื้น นี่มัน หรือว่า แบบนี้นี่เอง ขอโทษนะ ถ้ารู้แบบนี้ เอ๊ะ ขอบคุณนะ อาจารย์ใหญ่ โอ้ ดีย่า ต่อไปนะครับ เป็นของวัดก้าเกิล โรซาเลียกับลิเลีย ไม่ต้องซ่อนหรอก ฉันเห็นพวกเธอแล้ว โรซาเลีย ลิเลีย ก็ได้ พวกเธอมาหาฉันมีเรื่องอะไรงั้นเหรอ ลิเลียหยิบกล่องเล็กๆ แต่หนักอึ้งออกมาแล้วยัดใส่มือของฉัน แววตาของเธอเปล่งประกายแค่มองตาก็สื่อความหมายได้ว่ารีบเปิดเร็วเข้า นี่มันเค้กช็อกโกแลต ช่างน่าชื่นใจจริงๆ แม้กระทั่งโรซาเลียกับลินเนียก็ยังพยายามขนาดนี้ ขอบคุณสำหรับเค้กนะ อร่อยมาก เอ่อ อร่อยทั้งสองด้านเลย มีแยมทาเอาไว้เยอะมาก จึงช่วยเสริมรสขมของช็อกโกแลต ความหวานโดยรวมกำลังดี อะไรเนี่ย ต่อไปคนสุดท้าย เอ๊ะ ทำไมเซเลเป็นชุดแบบนี้อะ เซเล่ดึกขนาดนี้แล้วยังไม่นอนอีกเหรอ ดูประณีตจัง ขอบใจนะเซเล่ที่อุตส่าห์ทำให้ฉัน กว่าจะทำออกมาได้คงยุ่งยากไม่น้อยเลยใช่ไหม ไม่หรอก เซเล่ เธอไม่ได้สร้างความลำบากให้ฉันเลย เราต้องอยู่ด้วยกันอีกนาน เราต้องก้าวหน้าไปด้วยกัน ดังนั้นอย่าพูดแบบนี้เลย เธอคือเซเล่ผู้กล้าหาญ และเป็นความภาคภูมิใจของไฮเปอเรียน ฉันเองก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับเธอด้วย หืม ด้านใต้เค้กมีกระดาษโน้ตด้วย มันเขียนเอาไว้ว่า เซเล่ทำด้วยความตั้งใจ กินด้วยความซาบซึ้งใจได้เลยนะกัปตัน ใจเย็นๆ ฉันจะกินของขวัญชิ้นนี้ให้อร่อยเลย จะไปโกรธได้ยังไง นี้เป็นของขวัญที่พิเศษมาก ขอบใจนะเซเล่ เค้ก มูสเค้กเหรอ รู้สึกจะเป็น เอาหายเอาอยู่นี่ มูสเค้กสีฟ้า โอ้โหเดี๋ยวเราดูของคนอื่นกันหน่อยดิดูซิพอดีมันเหลือ ไหนก็เหลือละขอขอขอคนคนที่แบบว่า อือ ดูซิมันเหมือนกันไหมอยากรู้อยากรู้ ขอเผือกหน่อยขอเผือกหน่อย กูซื้อให้หมดเลยแล้วกัน หมอหมดหมอหมดเข่งหมอหมดเข่งงานนี้มึง หมอให้หมดหมอให้หมด ไหนๆก็ไหนๆละแถม ซี จี ต่างหาก เรามาดูของเคียน่ากัน เฮ้ย ซี จี ต่างจากปีที่แล้ว อย่าวิ่งเร็วขนาดนั้นสิระวัง เคียน่ามาหยุดอยู่ตรงหน้าฉันพอดีและโชว์กล่องที่อยู่ในมือของเธออย่างภาคภูมิใจ มีอะไรอยู่ข้างในเหรอ ในเมื่อเธอพูดแบบนี้ต้องเป็นพวกช็อกโกแลตแน่เลยใช่ไหม ขอบใจนะเคียน่าคุกกี้นี้ดูท่าทางน่าอร่อยจังว่าแต่มือเธอเป็นอะไรเหรอ หืมมือ เจ็บมากไหมทำไมไม่ใส่ถุงมือกันร้อนล่ะ จริงเหรองั้นฉันไม่เกรงใจแล้วนะอืม <laughs> จะกินได้วะ กรอบดีนะอืมกลิ่นนี่มันคาราเมล โอ้มีความรู้เล็กน้อยนะฮะ เธอดูออกด้วยเหรอขอบใจมากนะ หืมทำไมพูดแบบทำไมพูดถึงแบบนั้นล่ะ อืมเธอพูดถูกปีที่ผ่านมาคีน่าก็ตกเติบโตขึ้นเยอะเลยนะโอ้ เออต่างจากปีที่แล้วจริงๆนะครับ ได้เลยตามนั้น โอ้ เออเออดีเว้ยดีเว้ย ของโบรเนียด้วยโบรเนียนี่จะเป็นชุดอะไร อ๋อ อรุณสวัสดิ์โบรเนียช่วงนี้ไม่ได้เล่นเกมด้วยกันเลยนะคืนนี้มาเล่นเกมกันสักตาไหม เป็นอะไรไป ให้ฉันเหรอ ช็อกโกแลตป๊อปแปะ <laughs> จริงเหรอ เหมือนกับลูกอมโฮมุในเกมเลย ขอบใจนะโบรเนีย ทำไมถึงพูดแบบนั้นล่ะ อืม ถ้าจำไม่ผิด การผจญภัยของโฮมุน่าจะนานแล้วนะ เรื่องนี้เองเหรอ ไม่เป็นไรหรอก ไอเทมแบบนั้น drop ใหม่ได้อยู่แล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเล่นเกมก็คือเราสนุกไปกับมัน อืม เพราะการได้เล่นเกมกับเพื่อนก็ถือว่าเป็นความสุขแล้ว ว้าว เอาของนี่อีกดีกว่าดูสิชุด โอ้ชุดเปลี่ยนไปจริงๆด้วย ขอบใจนะที่เอามาให้ถึงนี่น่ะลำบากเธอแล้ว นี่มันช็อกโกแลต ช็อกโกแลตตาลูกไก่ ช็อกโกแลตอันนี้เป็นรูป ฟีนิกซ์ ซิกฟีนิกซ์น่ารักจังโฟโฟกะทำของน่ารักน่ารักแบบนี้เป็นด้วย ด้านในเป็นไส้ไข่แดงเหรอนี่ ช็อกโกแลตแบบนี้ฉันเพิ่งเคยกินเป็นครั้งแรก อร่อยมาก <laughs> ช็อกโกแลตไข่แดงเหรออืมรสชาติ ดูท่าทางจะทำยากนะฟูกะทำช็อกโกแลตเก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ โอ้ ทำซะไม่อยากจะกินมันเลย เออลิต้าลิต้า ชุดเมดมันอยู่วันยังค่ำสินะ เมื่อกี้ฉันหลับไปเหรอ ลิต้าทำไมเธอไม่ปลุกฉันล่ะ พอเธอพูดแบบนี้ฉันก็รู้สึกหิวขึ้นมาเลย คงผ่านชีวิตกันนะครับ เอ๋ โหให้แบบนี้เลยเนี่ย โอ้โห วันนี้ขนาดนี้จะกินก็รู้สึกเสียดาย ลิต้าพยายามจะป้อนกัปตันเอ๊ะ อ๋อจะป้อนให้กัปตัน บนใบหน้าของเธอมีรอยยิ้มที่อ่อนโยน อร่อยมาก ถ้าได้กินบ่อยๆก็คงจะดี เอ๊ะ เออขอโทษนะ ท่าทางฉันจะโลภมากไปหน่อย มันเป็นของหวานที่ทำยากมากนี่เนาะ โอ้ มันคืองานศิลปะ เอ่อ อันคาเลนแล้วกัน เอ๊ะ คาเลน มาชุดจอมโจรอยู่วันยังค่ำสินะ เข้ากันกับฉันทำไม หรือจะบอกว่าฉันน่ากิน <laughs> พอเธอพูดแบบนั้น ฉันก็รู้สึกเขินเลย ถึงแม้จะเป็นแสงไฟอ่อนๆ แต่ก็เป็นแสงที่มนุษย์เป็นคนจุดขึ้นมา อ่ะต่อไปเป็นของยาอิซากุระนะครับ ผมก็ชอบเธอเหมือนกัน แต่ผมก็ชอบเมย์เหมือนกัน แต่ผมชอบเมย์มากกว่านะ อ๋อ เป็นชุดแบบนี้เองเหรอเนี่ย นึกว่าจะเป็นเป็นคาซึมิสิกันเนี่ย ไม่เป็นไร ฉันทำงานเสร็จแล้ว มีเรื่องอะไรเหรอ โมจิหยดน้ำ ฉันจำได้แล้ว เธอเคยบอกว่านี่เป็นขนมพื้นเมืองจากตะวันออกไกล หากทานคู่กับชาแล้วก็ก็จะยิ่งอร่อยใช่ไหม ของขวัญขอบคุณ ขอบคุณนะซากุระ ฉันชอบของขวัญที่มีความหมายพิเศษชิ้นนี้มาก เป็นคำอวยพรที่ดีเนาะ โอ้เมย์เปลี่ยนเป็นเป็นชุดใหม่แล้วเป็นชุดแบบนี้ นี่มัน ดูน่าอร่อยนะ แต่ทำไมช็อกโกแลตนี่เย็นจัง หรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นไอศกรีม ข้างนอกขมเล็กน้อย ทำให้มีรสสัมผัสที่ไม่เหมือนใคร และมันก็นุ่มเหมือนจะละลายในปากเลย เธอทำได้ยังไง เกิดอะไรขึ้นเหรอ ปกติเมย์ไม่ใช่คนขี้กังวลนะ ฟังดูท่าทางน่าสนใจนะ ก็ใช่นะสิ ถ้าฉันทำช็อกโกแลตเป็นก็ดี ทำช็อกโกแลตนี่ยากไหม ว้าว โอ้โห นานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย รวม ซี จี ทั้งหมด เอาไว้เป็นอีเวนต์หน้าแล้วกันนะฮะ เอาละพอดีผมก็ขอเป็นอีเวนต์นี้อีเวนต์เดียวแล้วกัน เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาลุยเกี่ยวกับหนังสือนี่นี่ต่อนะ การบ้านหลังคาบเรียน ผมจะไม่เล่นให้ดูตอนหลังนะ ตอนนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะ พอดีผมมาเปิด ซี จี ให้พวกคุณดูเนี่ยแหละ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะ ตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม